สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ เดี๋ยว <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเจ้าสไลเดอร์ครับมารับเจ้าจิป่อ ที่จริงมันก็วิ่งได้อยู่เจ้าจิป่อ แต่ว่า เราไปเอาเจ้าสไลเดอร์มาจากอู่ช่างไหมเพราะว่าเอาไปทำไอ้นั่นเอาไว้ พอละ พอละ เอาตังค์ไปจ่ายเขากัน 5,000 กว่าบาท ซื้อกว่าไงเนี่ย ไปเอาไปตังค์ไปจ่ายเขากัน เทียบไป
เดี๋ยวเปิดขึ้นสตาร์ทขึ้นนี่พัดลมมันหมุนเลยว่าหรือว่าต้องรอห่อนก่อน
รอห่อนก่อน
เนี่ย
อุณหภูมิได้พอละ
ห่อนก่อน เห็นแต่ติ่งซีรีส์อย่างนี้ก็ว่ามันเสีย
โอเคเขาตำแหน่งเดิมมันปะ
ครับผม เป๊ะ
เป๊ะๆแอร์ก็อยู่ตำแหน่งเดิม
อันเก่ามันแถวเดียวอันนี้มันเต็มที่เขาเฮ็ดมาสองแถวครับ
อ๋อ
ตรงนี้สาม
ใช่ไหมก็
ทั้งเบิดทั้งน้ำยาพร้อมแล้วก็เหล็กรัดเหล็กกุดพร้อมอยู่6,300ครับ
1,300
ครับผม
มันคนถ่วนกับพวกคนถ่วน ของมันถ่วนนั่นละ
ส่วนก็ไม่ได้ยังเดียวขาดทุนเรื่องของมัน
ของมันถ่วนมาเลย รถไหนเจ้าบาทเนาะ
6,200
ตอนมา ท่านเดี๋ยวร้องนี่ใจงั้นเหรอ สายเที่ยวออกนี่ยุบไหนสายดำๆ
นี่ครับนี่ครับ
ก็ พอดีเสร็จอุดขึ้น มันนี่ คุณมันที่เขา เราอุดระบบฮีตเตอร์อุดระบบฮีตเตอร์ไว้ อันนี้คงไม่ได้ใช้ 6,300 บาทบักจิปอก็ยังข่อยคักแท้ สตาร์ทบังกันติดบ่ล่ะ พัดลมตัวนี้ทำงานอยู่นี่ ตัวนี้ทำงานอยู่ แต่ว่าตัวใหญ่บ่ทันทำงานเฮ้ยทำงานอยู่ตัวนี้ไหม เสียงพัดลมมันก็ดังคอยเนี่ยมันโล่งอยู่ มันโล่งมันเลยดังคอยเออ
มันโล่ง อากาศ
ปกติมัน
มันผ่านสะดวกแล้ว
เออ ปกติมันว้าวแบบนี้นี่ ทำงานอยู่ทำงานอยู่ ก็ว่ามันบ่ทำงานหรอ
แทบสิบ่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยว เราไปขึ้นเราสไลด์ เดี๋ยวเราเอาเงินทอนอย่างไปห้องญี่ปุ่น เอาไป แป้งเบิดเงิน6,000 บาท เออหันละ
ว้าว
ก็ มาทางนี้หลายคนปะ
อยู่ทางพุ่น
เดี๋ยวเอาเรื่องเลี้ยงออกนะ เอาเรื่องเลี้ยงขึ้นไปอีก กดอันนี้ออกเออ พอเห็นไหมเอาขึ้นเลยเอาหางขึ้น ทำนี่ก็ได้ลาก ทำนี่ก็ได้ขึ้นสไลด์ เดี๋ยวรถสไลด์มาจากไอ้ด้านหมอพอดีเลยกับโลกไอ้ โอ้โหนี่ถึงทางหนาไปวะ เดี๋ยว ก็ได้วะมันต้องถอยหลัง เอาไปถอยหลังโยกถอยหลังใช่ไหม เดี๋ยวมันต้อง เดินหลังสักหน่อย มาข้างหน้า เยอะเกิน อ่ะเดี๋ยว พอเอามา พอแล้วมันจะคล้องตรงไหนวะเนี่ยอันเนี้ย ดึงตรงไหนวะ ดึงตรงไหนดึงตรงข้างไก่พูดไต่ท้องมุดเข้าไปดึงไต่ท้อง ฮะ มันดีเบี้ยวดิล่ะหำ มันดีเบี้ยวเล็กมันดีเบี้ยวไต่ท้องเลย เอามาเนี่ยมาคล้องเนี่ยย้อนมา ย้อนมา มาถึงเดือน เอา ว้าย เล็กตัวนี้สิเบี้ยวน้ำนี่นี่ เอาคล้องซื้อเดี๋ยววะ เอาไหมเอาซื้อหนวดกุ้งนี่ บ่ได้มันสิเบี้ยววะไปหาหมองคล้องไว้ทำ
ในขั้นหนา
ฮะ
ในขั้นหนาดูสิ
ไปเอาไปคล้องไหม หาเรื่องไงเป็นเรื่องยาก หนวดกุ้งนั่นก็ได้ทำนั่น นั่นเห็นว่าปีกนกอยู่ปีกนกอ่ะบ่แม่น <coughs> พี่
เนี่ย
ฮะ
อะไร
ขั้นยังไง บ่ผุนทางผุนเห็นว่าเล็กกลมๆอ่ะ
นี่แหละ
บ่ตีไปทางรอผุน
ไหน
เห็นว่าเล็กกลมๆมีหลังปีกนกอ่ะบ่ผุนน้อยๆน่ะที่มันเข่าตะขอได้พอดี โอ้คันคอ
นี่บ่
นั่นละนั่นละ เล็กที่มันเป็นตะแข็งแรง นั่นละ
เอาลองดู
เอาเบลมาดึงหลังอันนึง เอาอันมาดึงหลังอันนึงก็พอแล้ว พลาดไปเนี่ย ดึงลงนี่ แค่นี้ก็ให้ขึ้นรถสไลด์เนาะจีป่อเนาะ เป็นจังไดเดี๋ยวมันอยากขึ้นไหม เป็นยังไงล่ะ โอ้ยมอเตอร์ไซค์มันก็เท่แต่วะ เก็บภาพบรรยากาศกัน รถจะได้ตำไฟนะ ไม่อย่าเอาขึ้นไปตั้งเทิงไหมล่ะ เอา หลอดรางว่าได้ดิ หลอดหลังกระซี่นี่ ดึงลงมาเนี่ย นี่ เขาก็เฮ็ดไปเนาะ <laughs> เอาไป เฮ็ดไปเฮ็ดแนว <laughs> หมดแนวเฮ็ดไปสู่แนวละเอา จะจ่อนึง ทำไปให้พี่น้องเพิ่นด่าว่าเป็นหยังดอกเพิ่นบ่ว่าดีเด้ เราต้องฝึกหัดเอาไว้ครับเพราะว่า เวลาเราฉุกเฉินจริงๆเราจะได้รู้วิธีว่าเรารัดแบบนี้มันไม่ผ่านนะ รัดแบบไหนมันถึงจะโอเค สูญเงินไป 6,000 น่ะหม้อน้ำ แต่ก็คุ้มนะแล้วเอาไปใช้วิ่งทางไกล 6,000 ผมไม่เสียดายหรอก เอาไปวิ่งทางไกล โอ้โหลดหลังลงก็เท่ด้วยล่ะ เนี่ยบอมมันดึงน้ำหนักลงข้างหลังก็เท่ดีนะ เป็นยีราฟแคะเลย เอ๊ะบอม เขาไปเอาแหนบออกเท่ดีว่าส่งนี่ไหม เนี่ยที่โตดึงไว้นี่ดากเตี้ยๆเท่ดีเขาไปเอาแหนบออกแล้วเนาะ เท่ดีว่ะ ท้ายต่ำๆเท่ดี
เป็นแบบเรื่องแบบยีราฟเลย
คือแบบยีราฟเลยอ่ะที่ ว่าจะวิ่งไปถ่ายรูปซะหน่อยไม่ได้ถ่ายหรอก รถมันได้มาหลายค่ะแค่อีพออีแม่ โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวลองขับดู ไปถ่ายรูปเท่านั้นก็เอา ผมจะดึงสลิงให้มันตึงไว้อะกลัวมันดิ้น แต่ผมก็ดึงเบรกมือแล้วแหละ ไม่ดิ้นหรอกเส้นเดียวเอง ขับอะไรเร็วขนาดนั้นใกล้ๆเอง ไปดู มันจะเป็นจังไหนแล้วไปบอมไป จิป่อสายซิ่ง
ทรงงามดีเด้บ่
ทรงงามแล้วเนาะกันเอาดากลงไหม เดี๋ยวเราถ่ายลง อ่ะ ถ่ายเบื้องข้างหลังดู ถ่ายเบื้องข้างหลังว่ามันดินแห้งบ่ ว่าบ่จริง นี่นะเบื้องนี่นะ เบื้องพันกระจกอยู่ จริงบ่
มีหยงอยู่วะ
โอ้ยมันจริงเหรอสลิงดึงไว้ปะนะ มัดเล่นเงินข่อย เป็นไห้มา10,000วัดแอดเลียด เป็นไหน ดินบ่
โชค
มันก็โชว์ธรรมดานี่ล่ะน่ะดึงดึงดึงดังดึงดึงดึงดัง มือเขาไปบุรีรัมย์เขาก็สิเอาคันนี้แล้วไป แต่ว่าเขาจะลองขึ้นบอกเบนเทนมึงเนาะ
เนี่ย
มันคือเป็นตามินค่ะเด็กกระบะมัน2 เมตร 30มันนี่มัดจังไงวะ เขาเกียร์ไปมือเขาจะเอาไปเฮ็ดเนี่ย
ต้องลองเบิ่ง
โอเคโอเคพี่น้อง บ๊ายบายครับ